สวัสดีครับพี่น้อง แล้วก็สวัสดีไปยังน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สำหรับมื้อนี้เนี่ยผมพาพี่พาน้องมาตกปลาอยู่คลองสี่คลองหลวงนะครับ สำหรับจุดที่เรามาลงมื้อนี้กันนี่ครับ อยู่ใต้ทางด่วนทางมอเตอร์เวย์หมายเลข 9นี่ครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี่อากาศมันเป็น มืดๆครึมๆลมๆเย็นๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า มันสิหนาวหรือฝนสิตกกันนะครับเลย ก็เลยตั้งใจมาจากบ้านเลยว่าสิมาลงจุดนี้ครับ อยู่ใต้ทางด่วนทางมอเตอร์เวย์เนี่ยครับ แต่ว่ามาถึงนี่ปรากฏว่า โอ้โห ฝั่งตรงข้ามคลองเนี่ยเปิดเครื่องสูบน้ำสองเครื่องครับพี่น้องเสียงดังอื้ออึงขนาดเลยครับ ต้องขออภัยเรื่องเสียงไว้นะให้นี่ด้วยครับนะ ก็เดี๋ยว มาเบิ่งไอ้เหยื่อที่เราใส่มื้อนี้กันครับผมก็เนี่ย จะเป็นสูตรเดิมสูตรเดียวที่ผมใส่แทบทุกคลิปแหละครับผม ก็คือสิมีลำระเบิดปังมักปิดปังไฟเขียวแล้วก็ปังขาวสี่อย่างครับผม กับผมผสมไว้ให้เบิ่งอยู่หน้าช่องได้แบบเลือกครับเด้อ เพื่อหน้าท่านใด อยากหู้หรือสงสัยนะครับ ว่าผสมอย่างไรอัตราส่วนเท่าไหร่ก็ไปเบิ่ง ได้อยู่หน้าช่องผมด้วยครับ ส่วน ตะกร้อที่เราใส่ครับผม จะเป็น ตะกร้อ2 เซนครับผม กับ ตะขอก็เป็นตะขอชินุ 0.8 ครับผมใส่2ขอ ก็เกี่ยวด้วยเม็ดโฟมมื้อนี้ก็ตกปลานิ่งก็สิ เกี่ยวด้วยเม็ดโฟมน้อยๆจังหน่อยครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ส่วน เบ็ดที่ผมใส่คันเบ็ดที่ผมใส่ก็เป็นรุ่น SNS 7 ฟุตเวท 8.15 ส่วน รอกก็เป็นรอกหมาป่าครับผม กับอุปกรณ์ของเขากับมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นสิพาพี่พาน้องไป ชมสภาพหมายกันก่อนครับว่าสภาพหมายของเขาเป็นแนวไหนนะ เดี๋ยวไปชมสภาพหมายกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องสภาพหมายของเขาเมื่อนี้ครับผม จะสิอยู่ใต้ทางด่วนใต้ทางมอเตอร์เวย์หมายเลข 9พอดีเลยครับผม เมื่อนี้นี่บ่ต้องยากเรื่องแดดเรื่องฝนเลยครับ นะครับ สภาพหมายเขากัน เนี่ยแหละครับอยู่ใต้ทางด่วนเลย สบายเมื่อนี้เย็นสบายแน่นอนกตีตามช่องไอ้ ตอหม้อสะพานนี่แหละครับผม นะครับ นี่ โอ้ แต่ว่าขออภัยเรื่องเสียงนะครับ เพราะว่า นะครับ ไปฟังตรงข้ามคลองนะครับมันเปิดเครื่องสูบน้ำสองเครื่องเสียงดังขนาดเลยครับ ก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงไว้ในนี้นะครับเด้อ ส่วน จุดที่เขาลงเบ็ดกันนี่ครับผม เบ็ดชุดแรกผมลงตอน 10:30 ครับผม ก็มาตามรุ่นตามเชียร์ผลงานกันเลยครับว่าเมื่อนี้จะมีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องขนาดไหน ไปรุ่นกันครับผม ปลาน้อยแต้มแรกให้หมานมาแล้วพี่น้องโอ้โหแห้งขังแห้งแห้ง ทุกวันตัวเป็นโน้ตจะดับโอ้ แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้องเอวนะครับ ปลานิลน้อยแต้มสองครับพี่น้องยิงไปก่อนครับผม ดูกันต่อครับ แต้มสามพี่น้องตัวนักใหญ่ โอ้ แต้มสามโอ้โหใส่งามเลยพี่น้องเว้ยโอ้โหสุดยอดสุดยอด แต้มสามครับพี่น้องโอ้ใส่งามอยู่ตัวนี้นะโอ้โห ดูกันต่อครับ ดึงแห้งครับพี่น้อง ดึงแห้งขนาดรู้ว่าเป็นตัวเป็นรู้พี่น้อง โอ้แต้มสี่พี่น้องแต้มสี่ได้ทดสอบครับผมโอ้โห ปากเป็นสี่เลยพี่น้อง เดี๋ยวไม่ได้กินครับผมนะโอ้ยแต้มครับ ผมให้แต้มพี่น้องสองแต้มขึ้นเลยครับได้งามเลย โอ้ เยี่ยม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 สองแต้มขึ้นครับผม ดูกันต่อครับ เด้งไหลครับพี่น้องมันอยู่ด้วย ที่ดึงอย่างนี้ เพิ่งกันไปครับพี่น้อง ก็อยู่พี่น้องไอ้ละจนหัวปัก จริงเลย โอ้ยเพิ่งกันไปครับผม กำลังไหลเปลี่ยนเหยื่อครับพี่น้องดึงต่อหน้าต่อตาเลยจนสะดุ้งเมื่อกี้ จะได้มาอยู่จะไป สามกลุ่มนี้ซะเนาะ ดูกันต่อครับผม อยู่แล้วพี่น้องไม่ปานนี้น้อยแต้มครับผม รอตั้งนานหลังจากบัตรพนันสองรอบโอ้ รอตั้งนานพี่น้อง ลงมาน้อยหนึ่งแต้มครับ แบบนี้ปลาตะเพียนครับพี่น้อง แรงงามอยู่ครับ อาจจะได้ในตัวช่วงนี้พี่น้อง เพราะโดนขนาดกัน โดนแท้ครับ ดึงอย่างแห้งว่าแมนตัวเป็นโลครับพี่น้อง บอกปลานี้น้อยหนึ่งแต้มครับ ตอนนี้ลงเหยื่อชุดใหม่ไปอีกชุดหนึ่งครับพี่น้องแต่เบ็ดเหยื่อชุดนี้เนี่ยผมว่าที่ขยับออกมาด้านนอกฝั่งนี้จักหน่อยครับผมเพราะว่า ตรงนี้มันที่ฟังเบ็ดค่อนข้างแคบครับเพราะว่ามันติดต่อหม้อสะพาน สองข้างนะครับมันที่ตีเบ็ดมันแคบครับเมื่อกี้ก็เสียตะกร้อไปสุดหนึ่งยังมาติดอีกอย่างอยู่ใต้น้ำครับเดี๋ยว รุ่นเหยื่อชุดนี้ก็ถ้าพอไปจาก็เดี๋ยวสีง่ายออกมาฝั่งนี้ลองเบิ่งครับผมมันจะได้ฟังเบ็ดโล่งๆกว้างๆหน่อยครับอ่ะ ดูกันต่อครับ อยู่แล้ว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  โอ้แห้งแท้แห้งหวานพี่น้องเนี่ย ใส่งามๆอยู่ใส่นี่ครับพี่น้อง โอ้ เราจะได้ ตัวนี้เราดังๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหมดเดือนตัวนี้เดี๋ยวผมกินพายง่ายออกไปขยับไปดีสัก10 เมตรเนี่ยนะครับ ตัวนั้นมันโล่งดีครับโอ้ บอกวันนี้แต้มงามอีกหนึ่งแต้มครับ ว่าแม่นรุดสำหรับครับพี่น้องเมื่อกี้มันลากไปติดไอ้อย่างมูหูอยู่ใต้น้ำครับนะ ลูกปลาน้อยๆหนึ่งแต้มครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง 50 นาทีครับพี่น้อง ง่ายมาลงจุดใหม่ไปเทียบร้อยครับผมก็ไม่ได้ไกลกันหรอกครับห่างกันประมาณ10 เมตรนี่แหละครับ เพราะว่าตรงนี้มันที่มันโล่งหน่อยครับกว้างอาจจะสะดวกสบายกว่า เพราะว่าที่เก่านะมันแคบครับเพราะว่ามันต่อหม้อสะพานมันขวางอยู่ มาตามรุ่นตามเชียร์กันต่อในช่วงบ่ายครับผม ว่าสิมีผลงานเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะว่าคนที่มาตกพ่อผม น่าจะคนที่1 2 3 4 5ที่เห็นนะ4 คนครับผม ตอนนี้ บ่ายโมง 50นี่เป็น กลับกันไปหมดแล้วครับเพราะว่ามันเงียบมื้อนี้นะแต่ว่าผมมันยังสู้ต่อครับผม แต่มาตามรุ่นตามเชียร์เป็นกำลังใจให้กันครับช่วง บ่ายโมง 50เป็นต้นไปสิมีผลงานเพิ่มเติมหรือเปล่านะ ไปลุ้นกันครับผม ดึงยังแห้งว่ามันซีเมนต์ปลาตัวใหญ่พี่น้อง ปลานิดน้อยโคตรอย่างแห้งโคตรเอาเก็บไว้ก่อนครับผมโบอินแต้มครับ กำลังง่ายมาเมื่อกี้นี่พี่น้องโอ้โหได้2 แต้มแล้ว คืออยู่พี่น้อง เขาทาอยู่เขาทาโอ้โหลุ้นกันต่อครับผมแบบนี้ลุ้นกันยาวๆครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เต็งหลายครับพี่น้องอยู่ใจ โอ้เต็งเต็งเต็ง ปลาของสีนี่แห้งดีขนาดครับพี่น้อง ตัวน้อยๆดึงแต่ละที่โอ้โห ดึงสะดุ้งหมดเลยพี่น้อง ยังมีแต้มครับ รวมไปน้อยๆแต้มนึงครับพี่น้อง เก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยปล่อยทีหลัง ได้ด้วย ก็แยกมาพี่น้อง ง่ายมาฝั่งนี้คืออยู่พี่น้องบ่เงาปันใดครับ บวกปันนี้น้อยหนึ่งแต้มครับ ตอนนี้ใส่น้ำอยู่ครับพี่น้องโอ้อยู่เรื่องบาทนี่ โอ้ใส่น้ำเลยครับตัวนี้ ใส่นี่คืออยู่พี่น้องเนี่ย โอ้มาฝั่งนี้บ่ผิดหวังพี่น้องมันแต้มครับ มาฝั่งนี้เอาทาหนึ่งพี่น้องเนี่ย หลายเส้นนะแค่มาฝั่งนี้ เปลี่ยนพี่น้องเนี่ยคุยหนึ่งเส้นครับ ว่าเซ็งหลายพี่น้องมาอยู่ใจครับผม ฟังว่าแต่ดึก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 อยู่รถใจไปจ่อยอยู่ เซ็งหลายตอนนี้ในบ่าย 3 โมงแล้วครับพี่น้อง ง่ายๆมาฝั่งนี้รวมๆชั่วโมงก็ได้หลายแต้มอยู่นะครับเนาะ การลุ้นกันต่อในเวลาที่เหลือครับจะมีผลงานเพิ่มเติม มาอีกแต้มหลัง3 โมงกว่าครับพี่น้อง แต้มนี้รอตั้งนานครับ3 โมงกว่าเป็นต้นมามันเป็นช่วงเงียบๆไป มาจะได้แต้มนี้โอ้ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมง 15 นาทีครับพี่น้อง บอกไม่อีกหนึ่งแต้มครับ อีกเต้นงามๆย้ำคำครับพี่น้อง โอเควิไส้นี่ครับผมไปครับก่อนครับ โอ้ยเต้นครับ เต็งไหลไปแล้วหัวอยู่จ้อย เต็งเต็งเต็งไหลโอ้ยดึงอย่างแห้งเลย อยู่แล้วครับพี่น้องบัตรนี้นะ บัตรนี้ได้หนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวก่อนครับ โอ้ตัวนี้ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยามค่ำยามแลงแล้วนี่ครับ ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงตรงพอดีครับพี่น้อง แต่บวกแต้มงามแต้มนี้ไม่อีกหนึ่งแต้มครับ อาจจะเป็นแต้มสุดท้ายก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าสิเริ่มเก็บของแล้วครับ เราอีกหนึ่งแต้มครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่ามีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องพอสมควรเนาะครับเนาะ กมาอาจจะบ่ถูกมื้อถูกวันถูกเวลาปานใดครับเพราะว่าวันนี้ผมมาถ่ายคลิปก็เป็นวันพุธที่ 24 มกราคมครับ สภาพอากาศก็เป็นมืดๆครึ้มๆลมเย็นวอยๆคือจังไอ้ ฝนสิตกหรือมันสิหนาวนี่บ่แน่ใจครับผม แถมมา คือมื้อไอ้ เพิ่นเปิดเครื่องสูบน้ำนี่กระพองนั่นครับผมตั้งแต่เช้าฮอดค่ำกักเลยเสียงดังรบกวน <laughs> ขนาดเลยครับมื้อนี้เลย ขนาดถ่ายคลิปมาจนถึงตอนนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าจะได้เอาคลิปนี้ลงหรือเปล่านะครับ กลัวว่าเวลาไปตัดคลิปแล้วกลัวมันเสียงดังรบกวนมากไปก็อาจจะไม่ได้เอาลงก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิด มันเสียงบ่ดังมากก็ต้องเอาลงครับเพราะว่าเมื่อนี้ตั้งใจมาถ่ายคลิปหมายนี้โดยเฉพาะเลยถ้าหน้าท่านใดติดตามมาเทศมาลองหมายนี้นี่ผมจะแนะนำเลยนะครับเพราะว่าหมายนี้มัน อยู่ใต้ทางด่วนนี่ครับ มันก็สิร่มเย็นสบายอยู่ได้ทั้งวันเลยครับบ่ต้องยากเรื่องแดดเรื่องฝนเลยหมายนี้ครับแต่ผมแค่มาบ่ถูกวันเท่าไหร่ครับเพราะว่ามัน เสียงมันดังครับรบกวนเกิน ขณะหน้าท่านใดสายชิวนี่ผมว่าเหมาะเลยครับหมายนี้ เพราะว่าโอ้โหมันบ่มีแดดบ่มีฝนบ่มีอย่างที่ถูกได้เลยครับเพราะมันอยู่ใต้ทางด่วน ปลาก็ถือว่ากินดีอยู่ครับทั้งที่มื้ออากาศก็บ่ค่อยเป็นใจปานใด ถ้ามาถูกมื้อแดดดีๆนี่บ่แน่นะครับนะเพราะว่าอาจสิหมานกว่านี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนี่สิพาพี่พาน้องไปชมผลงานของเฮากันก่อนครับมื้อนี้วันนี้ผลงานมาฝากพี่ฝากน้องขนาดไหนครับ เดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานของสี่ของหลวงของเฮาในมื้อนี้ครับผม โอ้ถือว่ามีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องพอสมควรเนาะครับเนาะ ทั้งที่มื้อนี้สภาพอากาศบ่ค่อยเป็นใจปานใด แต่ก็ ถือว่าหมานเอาเรื่องอยู่ครับ ผลงานของสี่เขาก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่ามีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องพอสมควรเนาะครับเนาะ ท่านหน้าท่านใดติดตามมาเทสมาลองหมายนี่ก็แนะนำด้วยครับเด้อ เพราะว่าหมายนี่เนี่ย โอ้ อยู่ใต้ทางด่วนนี่ โอ้ ร่มเย็นสบายอยู่ได้ทั้งวันเลยครับ บ่ได้ยากนำแดดนำฝนเลยหมายนี่เลย สายชิวเนี่ย โอ้ เหมาะมากๆครับหมายนี่นะ ท่านหน้าท่านใดติดตามมา เดี๋ยวผมสิปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์คือเก่าครับ ส่วนมื้อนี้ก็เป็นเวลา 4 โมง 10 นาทีแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็คงสิต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงแค่นี้ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม ท่านหน้าท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมโจ้คนทำมาหากินด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่ EP หน้า ส่วนจะเป็นหมายใดหรือที่ใดก็รอติดตามรับชมกันต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ